บอกว่าเอ้ย
ไปไปไป
งานทอยปากเรารับรถร่วมเพิ่ม
โอ้ ไม่ได้แบกครับ ตามติดชีวิตไอ้บ่าวเทศบาล มือนี้งานถ้อยปากบ่อ
ไม่ได้แบกครับผมยู่ครับ
ไอ้รับรถร่วมบ่อ่านเดิม เที่ยวละห้าบาท รับรถร่วมบ่อัน
เอาละเอาละ โอ้ไม่โคตรสายแตกแล้วเว้ย
รับรายงานเว้ย
งานจกสาครับ จกสาถ้อยดิน
รับรายงานโหด
สายแตกอีกแล้วดิ
รถดำเป็นเอียงนี่ อยู่ดีบ่
ไม่โคตรตาย
อยู่ดีร้อยเก้าห้า
อยู่ดีกินดีดี โอ้ย
ดีปีนี้ ดีกินดีนี่หมด
อ่า
ที่ไหนล่ะ มีเบิด
แมคโครครับโอ้เอียงนี่ โคมัตสุ รุ่นใดนี่คือลายทำไทยแนวนี่
สีไม้สีไม้รุ่นล่าสุด
สีใหม่บ่โอ้รุ่นพิเศษที่นี่
อันรุ่นรุ่นพิเศษอันเก่งสะอาดเลย เก่งสะอาด
รุ่นพิเศษว่าสันหัวเก่งสะอาด
ลงวิดีโอลงยังไงวะ
ที่ลงใส่ อ่ามาเบิ่งหน้างานครับมองลง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เฮ้ย
ไมโครรับ
เจอดินแข็งเว้ย
เออมอง
ไมโครรับดินสองโตคนนี้นี่
มองลงกับมีแมคโครครับ
ไมโครรับดินสองโตคน
รถโจกแถวบ้านเอิ้นรถโจก
เดี๋ยว
บอกว่ามันยาวโพดเดี๋ยวมันจะเบิ่ง
มีมีแมคโครลาบดินอยู่สามคัน สีเหลืองนี่อีหยัง โกเวเอ้ยโคมันซุ
นี่ป่ะ
สีฟ้า
สีฟ้า
สีฟ้าโกเวแล้ว
เออ
เออแม่แม่โกเบโกเบสีฟ้า
แค่อีกคนหนึ่งอันนี้ซานี่ซานี่
ฮะ
ซันนี่
ซันนี่ซันนี่
อืมสันนี่สีเหลือง
สีเหลืองสีส้ม
อืม
แคทกับสีเหลือง
แคทกับสีเหลือง
แคทกับสีส้ม
แมวแล้วเนาะ
อืมโคตาสีส้มสีชมพู สีชมพูบ่มีแล้ว
มันยาวโพดเอาอีกครับ
สีไหมสีไหม
สีใหม่สีพิเศษครับ
โอ้โหรถดำยางแตกรถดำยางแตกคุณ กำลังซ้อมปลายางอยู่รถดำยางแตก
โอ้ทางหุ่นปลายางอยู่
กำลังปลายางอยู่
ปลายางอยู่ทางหุ่น
สู้เนี่ยสู้เนี่ยที่มาเห็นนี่นะ ปลายางอยู่
อยู่อันลานยางเก่งเก่งยางเปอร์เซ็นต์
โอ้ พูดสาข้างเชียวเว้ย
พอแล้วพอแล้ว
เสียงยางเส้นเสียงยางเส้น
โดนโทษ
เสียงยางเปอร์เซ็นต์
เก่งยางเส้นเก่งยางเส้น
พุดพอดีเราเอา
หกหลอดเศร้าเมื่อยกันครับ
ฮะ
คุณเลยคุณเลยก็ไม่ดำใช่ไหม
โคตรดีเว้ย
คุณแล้ว
โคตรดีเว้ย
คุณลงแล้วมันโคสายแตกแล้วนี่
โอ้อัน แมคโครสายแตกแล้วครับ น้ำมันให้ลิกหน่อยโป๊กๆเลย
โอ้ยไอ้ใหญ่บอกว่าไอ้ใหญ่กันไม่มากไปเอากันเขามาสิ โอ้ยตาย
โอ้ย
เอ้แมคโครเท่ากันจังสิแหละ
ไอไปเอาพี่ซี่สองร้อยไปเอา
อืม
โพสลง
พี่ซี่ร้อยยี่มาเนาะ
โพสลงวิดีโอเฟซเลยนะ
ไป
อ่าฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ ตามติดชีวิตหนุ่มเทศบาล
ไอ้แมงเว้ย